2 นาที
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Baifern Story นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ห้วยวังนองนะคะ เย้ มากับเพื่อนค่ะช่องอะไรนะคะ
S A เดนนค่ะ
ใช่นะคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะคนวิ่ง เราไม่ได้มาวิ่งนะคะ วันนี้เราไม่ได้เราแต่งตัวชิลมากค่ะวันนี้
แต่งตัว ไม่ได้แต่งตัวมาวิ่ง
ใช่ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง โอเคค่ะ
มัน
วันนี้นะคะ วันหยุดเนาะเราก็เลยถือโอกาสมาเดินเล่นกัน
มาเดินเล่นค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีอะไรทำนะคะ แต่ว่ามีอยู่แต่ว่าเราก็มาต้องมาพักผ่อนจิตใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> อากาศดีมาก
อยู่ห้องก็ไม่มีอะไรทำ
ใช่
นอกจากการบ้าน
<laughs> อากาศดีมาก
<laughs> ไม่ร้อนนะคะ อากาศดี
มีแดดจะไม่ร้อนเนาะเพราะว่าแดดตอนเย็น
ค่ะ คนก็เริ่มมาวิ่งแล้วนะคะ
ค่ะ <sighs> นี่เหมือนบอกเขาเลี้ยงอะไรเลยอะหอยเชอรี่เหรอ มีไข่หอยเชอรี่ด้วย
น่าจะ
สีชมพูอะค่ะทุกคน
ธรรมชาติมั้งใครเลี้ยงหอยเชอรี่วะ
เอ้าเขาไม่เลี้ยงกันเหรอ
ไม่
แต่ว่าเป็น
มันเป็นไอ้นั่นทำลายข้าวทำลายทุกอย่าง
อ๋อเหรอ โอเคอุ๊ยบรรยากาศดีมากทุกคน
มีคนเริ่มมาวิ่งแล้วนะ
วันไหน เบื่อเบื่อก็มาได้นะคะ
เจอได้เจอได้
เจอได้
แต่ไม่ใช่ที่นี่
<laughs> เขามีตู้ให้ฝากของด้วยใช่ไหมใช่ตู้ฝากของไหม <laughs> ไม่
ไม่ใช่ ตู้เซฟเอาไม่ใช่อ่านส
มันเป็นเหมือน
ิ
มันคืออะไรทุกคน
แบบไฟอ่ะ พวกเกี่ยวกับไฟ
อ๋อ พวกเกี่ยวกับไฟ แล้วทำไมตู้ใส่ของอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตู้เซฟไม่ใช่
ตู้เซฟ
ทุกคน ว้าว ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ใครอยากมาก็ตามมาได้นะคะ ที่ห้วยวังนองเนาะจังหวัดอุบลนะใช่ไหมคะ แล้วก็มาได้นะคะ มาวิ่งตอนเย็นกันมาออกกำลังกายกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe <laughs> กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับเอามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ